โสรยาโพสต์แล้วตั้งท้องสามเดือนเผยพาเจ้าตัวน้อยไปแข่งซีเกมด้วย หลังจากโสรยาพรหมล่ามือเซตวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวัย สามสิบ ปี ออกมาโพสต์เตรียมกลับไปรับงานสอนวอลเลย์บอลที่บ้านเกิดจังหวัดเชียงรายเป็นเวลาหนึ่งปี ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ จี เอส Caltex Seoul เค ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สโมสรวอลเลย์บอลประเทศเกาหลีใต้ ประกาศคว้าตัวไปร่วมทีมก่อน จี เอส จะเปิดตัวไอริสจาเนลโทเลนาดา มือเซตคนใหม่ทีมชาติฟิลิปปินส์มาแทนที่โควต้าเอเชีย โดยสื่อเกาหลีใต้รายงานข่าวชาซังฮยอนเฮดโค้ชของ จี เอส ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงประเด็นนี้ก่อนจะพบกับสุพรีมในศึกโคโวคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยกล่าวว่าผมจะบอกว่ามีส่วนที่แฟนๆเข้าใจผิด สาเหตุที่เปลี่ยนตัวมีคนบอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัว แต่ผมได้ยินผ่านเอเย่นว่าโสรยาท้องผมเลยไม่มีทางเลือกนอกจากเปลี่ยนตัว ล่าสุดโสรยาพรหมล่าออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชื่อพรหมล่าโสรยาระบุตั้งครรภ์ได้สามเดือนแล้ว เบบีสามเดือนกว่าแล้ว ว้าวถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดอีกข่าวในชีวิตของโส ปีนี้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตโสเยอะแยะมากมายโสเชื่อว่าเราเสียบางสิ่งที่ดี อาจจะเพื่อบางสิ่งที่ดีกว่า โสเพิ่งรู้ว่าโสมีเจ้าตัวน้อยไม่กี่วันที่ผ่านมาโสไม่เคยรู้เลยว่าเจ้าตัวน้อยไปแข่งซีเกมกับโสช่วยพาทีมคว้าแชมป์ด้วย แถมยังร่วมฝึกซ้อมทีมชาติกับโสมาหลายเดือนและยังได้มีโอกาสเล่นกับทีมระดับโลกอย่างบราซิลด้วย มัมมี่ว่าถ้าหนูเกิดมาไม่มีใครเล่นวอลเลย์เก่งเท่าหนูแน่เลยว่าแต่ทีมเราเล่นเจ็ดคนในสนามจะผิดไหมเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่โสอยากจะบอกทุกคนคือโสขอบคุณทุกกำลังใจที่ยินดีกับโส และขอบคุณผู้ใหญ่ในทีมชาติที่ให้โอกาสโสเสมอมา ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมในทีมชาติที่เข้าใจและพร้อม support เจ้าตัวน้อย ขอบคุณผู้จัดการและพี่กิฟที่ให้คำปรึกษาโสในการแก้ปัญหาที่ผ่านมา ขอบคุณประธานสุพรีมและเพื่อนร่วมทีมในสุพรีมที่น่ารักกับหนูตลอดมาขอบคุณมิซูโน่ที่รู้ข่าวแล้วยังไม่ยกเลิกสัญญา และสุดท้ายขอบคุณแม่แอดที่คอยให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างหนูทุกเรื่องในชีวิตหนู ขอบคุณป๊าป๊าที่ดูแลมัมมี่และเจ้าตัวน้อยอย่างดีขอบคุณทุกคนจากใจ ตอนนี้มัมมี่ยังสอนได้นะคะยังแข็งแรงมากหาเงินเลี้ยงเจ้าตัวน้อยอยู่ค่ะทีมงานขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ